ทักทายตอนเช้าจ้าพี่น้อง มานำเสนอเมนู แกงเห็ดปวกแดงแซ่บๆ พี่น้อง สิกินผู้เดียว นึกอยาก ประมาณครึ่งกิโล แกงผู้เดียว อีกครึ่งหนึ่งแบ่งไปให้แม่สุกัญญาแกง แบ่งกันคนละครึ่งนะคะ มามามาพี่น้อง อร่อยด้วยกันจ้า แกงเห็ดปวกแดงปีละครั้ง มื้อนี้ข่อยบ่มีต้มไข่ ข่อยกินเห็ดปวกแดงอย่างเดียว โรยพริกแห้ง พริกปลาย่างแซ่บๆ พริกปลาย่างแซ่บๆ เลยพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ของพี่อนงค์พาเพลิน อนงค์พาเจริญ มาเด้อ ช่วงนี้อยู่ซาวเกาะ อยากกินก็ขอเพิ่น ขอเงินเพิ่นซื้อพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของบ่มีปัญญาซื้อดอก เจ้าของบ่มีเงิน ขอสามี ขอป๊าป๊า ยามเพิ่นอยู่ก็ได้กินอยู่ ยามเพิ่นบ่อยู่ก็อด เพราะว่าเจ้าของบ่มีเงิน บ่มีงาน อยู่ซื่อๆ อยู่เฮือน เป็นซาวเกาะ เกาะเพิ่นกินพี่น้อง เกาะเพิ่นกิน เจ้าของบ่ได้ไปหาเงินหาคำดอก เจ้าของบ่มีงานเฮ็ด เฮ็ดแต่นี่ล่ะ เฮ็ดแต่คลิปเรียวกับเฮ็ดนาล่ะพี่น้อง อยากกินหยังก็ขอเอา อยู่เลี้ยงลูกบ่มีงานบ่มีเงินเฮ็ด ซื้อกินดอก ยามบ่มีก็อดคือกัน ยามมีก็พอได้กิน คันพ่อใหญ่อยู่ก็พอได้กิน คันพ่อใหญ่หนีก็อดคือเก่า เข้าสู่สถานการณ์เดิมนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอก แต่ลาวก็พอซื้อให้อยู่ให้กิน พอเลี้ยงได้ล่ะพี่น้อง อยู่ไปเดี๋ยวโตนสาดกันก็เบิ่งกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ หวาน หวานจ่วยๆ บ่มีผักติ้วใส่ใบบักขามแทน แซ่บคือกัน ส้มลอยๆ หน่อยๆ พี่อนงค์เป็นคนโบราณตั๊วพี่น้อง กินอาหารโบราณโบราณ เป็นผู้เฒ่าโบราณ กินจั่งซี้ก็อยู่ท้อง ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ ขาเพิ่นยำกรุบๆ ดีๆ แซ่บ ได้กินปีละเทื่อก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวช่วงหนึ่ง เหลือดอกจีจ่งไว้ในตู้เย็น บัดห่าเอื้อยมาแต่กรุงเทพฯ บัดห่าเพิ่นอยาก เจ้าของกินดอกบาน น้ำพริกปลาย่างก็แซ่บๆ มื้อนั้นก็กินน้ำพริกปลาแซลมอนคั่วกรอบ แซ่บอีหลีพี่น้อง ปลาแซลมอนกรอบ อันคั่วกรอบ ยำกรุบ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  หอมสมุนไพร กินกับไข่ต้ม กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับผัก แซ่บ อันนี้ถ้ามีไข่ต้มแล้วก็ผักก็สิแซ่บอยู่ แต่ว่ามื้อนี้พี่อนงค์บ่มีกับข้าว มีแต่แกงเห็ด ถ้าจะทำเยอะมันก็ไม่มีคนกินด้วย ลูกก็ไปโรงเรียน พ่อใหญ่ป้าป๊าก็บ่กิน พ่อใหญ่ป้าป๊าลาวบ่กินอาหารแนวนี้ ลาวกินอาหารบ้านลาว ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดหลาย ก็เลยเฮ็ดกินแต่เจ้าของ แซ่บหลาย ขออนุญาตใส่มือเด้อ ซดน้ำมีแฮงส่วง บ๊ายบาย ทุกคน คลิปหน้าค่ะ